อ่าตอนนี้พรบปรับเป็นพินัยมันบังคับใช้นะครับ คนที่สามารถเปรียบเทียบปรับได้ก็คือสารวัตรจราจรเท่านั้นนะครับ แต่ การที่ผมลงมาแล้วเห็นมีประชาชนเดินไปเนี่ยนะครับเดินเข้าไปเปรียบเทียบปรับเนี่ยมีประชาชนโดนปรับมาแล้วนะสองสามคนเดินสวนผมออกมา พอผมเดินไปถึงหน้าห้องปิดประตูห้องใส่ผม แล้วถามว่าเอ้า ปิดประตูห้องใส่ผมแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าข้างในใครเป็นคนปรับ นะ ผมจะรู้ได้ไงว่าข้างในนั้นใครเป็นคนปรับ ผมจะได้นำเสนอจะได้บอกประชาชนว่าเออนี่นะครับสารวัตรจราจรสภ.สัพยานะครับ ท่านมานั่งอำนวยการเปรียบเทียบปรับณป้อมทางหลวงเพื่ออำนวยความสะดวกในการปรับเป็นพินัยเพราะพรบพรบปรับเป็นพินัยมันบังคับใช้แล้ว คนที่สามารถเปรียบเทียบปรับพรบจราจรได้นั่นก็คือสารวัตรจราจร แต่พอผมเดินไปถึง ปิดประตู แล้วก็ไม่ให้ใครเดินไปปรับอีกเลย แล้วก็คนที่เดินทีหลัง ออกไปสั่งออกไปสั่งแล้วให้เขาไปต่อ แล้วก่อนหน้านั้นให้เขาจอดทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ งงไหม ระหว่างพวกผมลงกับไม่มีพวกผม ทำไมการปฏิบัติหน้าที่มันไม่เหมือนกันงงไหม ผมแหละคนหนึ่งที่งงไม่งั้นพวกผมไม่ลงนะครับ